เฮ้ยเอา
ไปโรงเรียนมาเด็กโรงเรียนมา
ครับไปโรงเรียนมาครับผม
เรียนอยู่ใส่ปอใดแล้ว
เอ่อผมเป็นครูครับ <laughs>
อ๋ออ๋อ ขนมช็อกโกแลต ขับรถไปแล้วเหรอ ขับรถไปแล้วเหรอ
อ่าฮะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ ไปโรงเรียนเว้ย เพราะว่า วันนี้โรงเรียนเปิดแล้วครับผม รอพันสองแล้ว แล้ววันนี้เป็นเวรผมด้วยนะ ก็เลยต้องไปเช้านิดหนึ่งนะครับ ปรับกันสะบัดก่อน จริงวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเลยเว้ยแต่รู้สึกว่าแบบ อยากถ่ายอ่ะ <laughs> อยากถ่ายวันนี้ไปเก็บภาพบรรยากาศนักเรียนสักหน่อยนะ ปิดโรงเรียนโคตรนานครับ แล้วก็ไม่ได้ขับรถนานด้วยโอ้ มันเว้ย อ่ะฮะนี่ก็นักเรียนนะ พากันไปโรงเรียนครับ นัก <laughs> เรียนกับครูขับรถแข่งกันนี่แหละมะ โอ้ไม่ได้ feel การมาโรงเรียนแบบโคตรนานอะนะฮะเพราะว่า เหมือนเดิมเหมือนที่เคยบอกอะเราติดโควิดกันนะมันเลยทำให้แบบต้องปิดอะปิดยี่สิบกว่าวันน่ะ เกือบเดือนนึงอะเพื่อนๆอยู่บ้าน ยังเหงา อ่ะวันนี้ไปโรงเรียนก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บบรรยากาศสักหน่อย ว่าไงพ่อหนุ่ม อ่า ตอนนี้หลายโรงเรียนเขาก็เปิดปกติแล้วนะครับผม มีแต่โรงเรียนผมไม่แหละเปิดช้าก็ ไปปีนถังปีนถัง <laughs> ไป อ่าเราถึงโรงเรียนเราแล้ว โอ้ยหนาวชิบหายเลยวะ เฮ้ยมีของสิบบาทขายด้วย อ่ะเดี๋ยวเข้าโรงเรียนกัน สวัสดีครับ โอ้ย จริงๆเราก็ มาโรงเรียนตลอดนะครับครูอะ เนาะแต่ว่าคือ เป็นนักเรียนนะครับที่เขาหยุดเนาะ เพราะว่าแบบเขาก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรใช่ไหมล่ะครับผม แต่เรามีแบบเป็นครูเวรอะไรเงี้ยเราก็สลับกันมาตามเวรประจำสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อ่าก็เริ่มทยอยเข้ามากันแล้วนะครับผมต้องไปยืนเวรนะครับ โอ้กันสะบัดหนืดจังวะ ปรับลงสักหน่อย อ่ะ อ๋อเป็นไงฮะท้ายใหม่ ใช้ไรไหมล่ะ ให้มันดูสวยเป็นคนละทรงไปเลยวะ นะฮะเดี๋ยวไปเอาที่วัดอุณหภูมินะ ยาวก็ยาวแล้ว เดี๋ยวต้องตัดกันนะครับ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมคุณครูผู้ชายในโรงเรียนนี้แหละนะฮะเพราะว่าเราไม่มีภารโรงเนาะ เราไม่มีนักการภารโรงแล้วก็ต้องทำ บัสบัสเอาอะไรลูก โอเคอ่ะถือนี้ไปเดี๋ยวครูยกโต๊ะไป มาลูกมา วัดอุณหภูมิก่อน อ่าปกติอ่ะบีบเจลด้วยบีบด้วยบีบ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 สวัสดีครับคุณหมวย มีหลักฐานให้ผอนะ
อ๋อ
นี่นี่เอาไหม
เขาใช้มือฝน
เออไหนดู
จะใช้หัว
เอาใช่หัวไหม
เอาใช้หัวอะไรทำไม
เออ
โอ้ มือว่าเขาไปแก้
อ่ะบีบครับผม
ดีไปด้หมวย
ไปได้เปล่า เปเปอร์มาวัดอุณหภูมิครับ เขาใช้มือก็ได้ อ้าวมันเป็นไรอ่ะ
อันน่ะ อันหนาว
กินอะไรแต่เช้าเลย
ลิลลี่
อ่ะสวัสดีครับกล้องด้วยสิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เออตรงนั้น อ่ะ วัด อ่ะ มาวัดอุณหภูมิแล้วหมา เดี๋ยวลองเอาหมาวัดอุณหภูมิ อุณหภูมิหมาปกติป่ะเพื่อนๆ อ่ะฮะเพื่อนๆตอนนี้ก็ เรียบร้อยแล้วแหละ นะครับผมสำหรับ ภารกิจหน้าโรงเรียนเนาะ ต่อไปก็เดี๋ยว ต้องเข้าแถวกันแล้วนะครับผม มาเพื่อนทานข้าวกันครับผม เด็กๆส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่ตรงนู้นเนาะ เขาจะทำความสะอาดในเขานะโดยคุณครู มีคุณครูพาทำสองคนนะ มาฮะ
ไม่เล็กก็ใหญ่ไปเลยอ่ะ
ตามสไตล์ครูไทยอย่างเรา
เอา ไม่สับไม่เสิร์ฟด้วย
นี่ ซับแล้วซับแล้ว
อ๋อ
ซ่อมไฟครับวันนี้ หนึ่งวันล้านปัญหาเนาะในในโรงเรียน <laughs> ห่อกล้วยมากินโรงเรียนเพื่อน ห่อมาสู่หมูกินครับผม จักมันก็เล่นอะไรกัน ธรรมดาครับมันไม่ได้เจอกันนานเพื่อนนานมาก ไปฮะผมก็เดี๋ยวปล่อยให้พี่ๆเขาทำตรงนี้ไปเนาะผมก็มีงานอย่างอื่น อ้าวแล้วทำไมสู่ถึงไม่เอาฝาท้ายลงกัน
ลืมลืมลืมครับมันรถมีฝาได้
โอ้โหเยี่ยมไปเลยครับนักเรียนผม เอากองนอนวางตรงนู้นก็ได้ เออ ถอดออกซะอนาวิน เออดึงออก นอนนอนนอนไว้นอนไว้เดี๋ยวมันกลิ้ง เอออ่านั่น อ่ะแล้วก็อยู่บนนั้นแหละเดี๋ยวครูส่งอันนี้ให้ เองดึงขึ้นได้ เอาละเพื่อนๆเดี๋ยว ตรงนู้นก็ ปล่อยให้พี่เขาทำไฟไปเนาะว่าโรงเรียนเราส่วนใหญ่มันงานผู้ชายอ่ะเยอะนะครับเราไม่ได้มีนักการนะ ผมก็จะเอาของพวกนี้นะครับไปส่งโรงเรียนใกล้เคียงที่ยืมเข้ามา อ้าว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว รถสตาร์ทไม่ติดเฉย ไป อ้าว เอาละฮะ เอาใหม่อีกรอบอีกรอบ อ้าว เน็ตน่าจะหมดแล้วครับผมคันนี้อ่ะเกมฮะไม่ได้ไปส่งอีกแล้วมั้งครับนี่
ว่ารถไปแล้ว
ไม่ได้ใช้ไดเกียว ไปฮะ เอาเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตรงก่อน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 ปรับให้ตรงก่อน
หมุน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  อ่ะ
อะไรวะ
ตรงก่อน
รุนเลยครับหน้าปากซอยค่อยสตาร์ท
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปแรงแรง
กระชากเลย
เอ้ย ของจริง รถมันแรงครับผมจอดนานอ่ะจอดสองอาทิตย์กว่าครับผม โอ้ อยู่โรงเรียนวันหนึ่งนี่ ปัญหาเยอะจริงๆมันด้วย นี่นี่เรามาดูรถผอผมดีกว่า โอเค วีลาโก้เว้ย แต่ <laughs> น้ำมันยังซึมอยู่เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าแกทำดีสวยนะเพื่อนนะ
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know.
เดี๋ยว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 
โหล็อกโซ่ไปได้
มา
ทางนี้เปิดเลย
เอาเปิดได้เนี่ยคิดว่าเขาล็อกหายเอ้ย
กูครับ
แหมเราก็มอดมาซะยากเลยครับเพื่อนสุดท้ายมันเข้าได้ไป เอาของมาคืนคุณตะวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาของมาคืนครับผม
อะไรอ๋อตั้งแต่นู้นน่ะนะ
ไอเนี่ยครับที่ว่าจะที่ว่าจะจัดลูกเสือเราเราแล้วมันเป็นโควิดก่อนนะครับผม
ลูกเสือเนี่ยไม่ได้ อ่าจ้ะจ้ะ ในภาชนะมันเบายังอ่ะ
เบาแล้วครับผม
มากกว่า
ครับคุณตะวันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับผม ไปฮะโรงเรียนแรก เรียบร้อย แม่ประตูเปิดได้ไม่รู้เฉย เหลือเชื่อ อ่ะเรานี่อันนี้ เราก็ อยู่อีกหนึ่งโรงเรียนคุณต้อมสวัสดีครับ คุณต้อมครับลืมเอาไอ้นั่นมาเล็กยาวๆเดี๋ยวเอามาให้วันหลัง
ก็เชือกดาง
อะไรนะ
เชือกดาง
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเชือกวางนี่อันอันนี้วางนู่นนะดอมสวัสดีครับ นู่น ตรงสวนพัก มา อึ๊บ
ไม่น้อยเสียดายเลยหนูไม่ได้
คนนั้นดีครับโอ้โหกำลังจะเตรียมลูกเสือเลย
ก็รอยเชื่อมใหม่ไม่เพียโรงเรียนดีนะ
อืม เองเอากลับโรงเรียนสักสองสามอันด้วย
ฮะ เอาซะ เอาลูกน้อย ปานไหนเดี๋ยวเราจะลูกลูกเลย
แต่ลูกน้อยๆเนี่ย
ลูกใหญ่ข้างล่างก็ได้
ระวัง
ไปเลยสองลูกครับ
ระวังมันไอ้นี่นะเว้ยปาน
ยาง
เออระวังยางเด้อ
ถึงไหม
ไอ้มันตัวเท่ากันเลย แล้วไปเรื่องเดียวก็พอ
ลูกน้อย ลูกเล็กร้อนจะเหลือง
เออ เดินเดินไปเมื่อเช้าเห็นเอาโอ้ไม่ได้มาคืนนะดอนนะดอนบ่นเหรอวะนี่วะ
สระบัวลูกวงกลม
ไปเดี๋ยวเราไปดูครูออฟสอนดีกว่า
นะครับสระบัวแห่งนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ นะครับหาพื้นที่
君の虜になってしまえばきっと
หกแสดงว่ารัศมีเท่าไหร่ รัศมีคือเท่าไหร่ลูกอ่ารัศมีคือแปดนะครับคือแปดทีนี้เราก็เข้าสู่สูตรเลยพื้นที่ของสระบัวเท่ากับ พาย r กำลังสอง r กำลังสองคือ r คูณ r ก็ได้ สามจุดหนึ่งสี่คูณแปดคูณแปดก็ได้คำตอบก็ได้คำตอบออกมาโอเคเนาะ ในนั้นหน้าเท่าไหร่เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่
โอเคครับ โอเคครับคุณครู
เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาทำความเคารพครูอาร์มแล้วลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
โอ้ สวัสดีค่ะ
ไอผมก็ว่าใคร
ทำไม
หรือว่าลูกศิษย์หรือว่าลูกศิษย์
เอาของมาคืน
อ๋อ
เอาของมาคืน
ครับ
ไปฮะก็เรียบร้อยนะปล่อยให้ครูเขาสอนไป ไปได้เองไป
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.
อร่อยไหมครับ
แซ่บแล้วครับ
แซ่บแซ่บใช่ไหมอร่อยไหมต้นกล้า อร่อยครับ ขอได้ไหมเนี่ย ขอได้เด้อ
มากครับ
อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม อืม
หิวไปหนูจะกินหลายๆจาน
เออกินให้มันหลายๆจาน อร่อยไหมครับโด
อร่อยครับ
แล้วหนูกินอ้าวทำไมไม่กินไข่ปลาโลล่ะลูก
ไม่มิดไม่มิดถั่วครับ ครับ
โอ้ยกินได้
ครับครูเปิดช่องว่าอะไรครับ
บักขำไม่บอก
เอา แล้วที่สุดใน ของนั่นเลยไหมครับ
เอาไปทำอะไรครับ
สุดบอลครับ
ได้เอาไปสูบ
คุณถามเคยแบบคุณถามเคย
ดูอะไร นะดูนะอร่อยไหม
อะไรครับ
อร่อยไหมโม
โอ้ ไหน หาทำหาท
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยไหม
อร่อยครับ
เออขอไป
ไอ้ดำไม่มาเรียนครับทัน
ต้องเรียกขวัญมันนะนะ
เดี๋ยวฝนตกครับอากาศอากาศไม่อยาก
มาเพื่อนเราจะไปดู พอดีผมจะสอนไปเดี๋ยวไปดูเด็กว่ามันทำอะไรกันดูมันจะกระโดดหนีผมยังไงด้ะ เอาละเพื่อนก็เมื่อกี้ก็สอนเสร็จแล้วนะ ก็เดินไปเดินมาว่าเออมันว่างไปทำอะไรดีวะสรุปครับไม่ว่างแล้ว โอ้เดี๋ยวเชื่อ นี่นะเพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้เลย โอเคครับตอนนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วแหละเนาะก็ หนึ่งวันล้านปัญหาครับในโรงเรียนนี่ <laughs> อยากกลับไปเรียนเหมือนเดิมวะ อยากเป็นนักเรียนนะครับแบบเรียนหนังสือ อันนี้เป็นครูแล้วแบบอ้อ รับผิดชอบหลายอย่างอยู่ นะฮะ ไปไหนครับครู
จากโคกขนมภายในมันไหลไหมไม่ได้
เรียบร้อยแล้วผมทำแล้ว
ไหลไหม
ไหลแล้ว
มันขึ้นข้างบนนะ
มัน
ตันข้างล่าง
รูนะมันตันครับไขออกมาล่างนิดหน่อย
อันอันหกขุนหรืออันบน
ตัวแกนตัวแกนยาวที่ต่อจากท่อข้างล่าง
อันเด็กท่อท่อสี่หุนมาขึ้นหกขุนตรงเนี้ยนะ
อ่าใช่ใช่นั่นแหละครับ
ว่าจะถอดตรงนั้นเลยเดี๋ยว
ผมถอดแล้วแล้วก็ตั้งให้มัน ลง ไอตัวลูกร้อยอะ
อ่า
ลงล่างนิดนึงมันจะได้ไม่ล้น
อืม
เฮ้ยวันหนึ่งครับเพื่อนๆนี่ก็พากันมาตัด กิ่งมงกิ่งไม้อีกแล้ว ดูนี่ยายาวอีกแล้วนี่
บอกเลยไปตามเปล่า เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เดี๋ยวก่อนกลับบ้านมาเอาเด้อโอเคไหม เยี่ยมเยี่ยมแม่ เนี่ยเนี่ยผู้สนับสนุนหลักผมเลยนะนักเรียนเนี่ย นั่นแหละเพื่อนๆก็คือเป็นครูอะนะครับผม อยู่กับใครแบบไม่มีความสุขเท่าอยู่กับนักเรียนเลยเว้ย ยิ่งแบบเลือกมาอยู่โรงเรียนขยายโอกาสอย่างนี้นะแล้วเป็นแบบโรงเรียนตามบ้านนะโอ้คือมันแบบ มันเป็นบริบทของโรงเรียนที่มันสนุกครับ ฝนก็เหมือนจะตกเลยนะครับเนาะวันนี้เนาะ
อากาศหนาว
อืมอากาศมันเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยอะ
เนี่ยเป็นมาสี่ห้าวันแล้วนะ
อ่ะตัดหญ้าสิครับพานลง ตัดหญ้าสิ
โอ้ยาวยาวเลยไม่คุ้มค่าน้ำมัน
<laughs>
ร้านค้าร้านร้านสำราญติดทั้งสอง เอาไปมาแต่ถ้ามาตรวจรอบสองติดโควิด
ไข่สำราญ
สำราญนะสำราญรับก้อยนะ
พี่บอยได้ไปกินไหมล่ะสำราญนะ
โอ้ยไม่ได้กินนานแล้ว
กินอะไรไปกินวะนั่น
นะ
ไอ้บอยติดมานั่น
กินแล้ววันนั้นเลย
<laughs>
กินด้วยกันวันจันทร์ตอนเที่ยงวันอาทิตย์พี่ตอนเช้าพี่เออวันอังคารตอนเช้าตรวจนะ
<laughs> พี่บอยช่วงที่โควิดเป็นอาการยังไง
ไอแห้งๆมีหวัดนิดมีน้ำมูกนิดหน่อย
อ่า ไอยังไงมันมันเป็นประมาณไหนลองไอให้ดูสิ
ไอแห้งๆแล้วก็เจ็บคอ
<laughs> เงี้ยไหน
ไม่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 ค่อยรุนแรงนะ
อ่า
แล้วก็มีพี่ท้องเสียประมาณสามครั้ง
แล้วกี่วันหาย
สองวันหายนะ
แบบว่าคือเราเรารู้ได้ไงว่ามันหายคือเราตรวจเองเงี้ยเนี่ยหรือหรือว่า
มันก็หายไอหายหวัด
หายหวัดหาย
หายนะ
อ๋อ
ปกตินะ
หายปกติมันร่างกายปกติ
เราได้ตรวจเพิ่มไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่ได้ตรวจอีกหมอให้ยาฆ่าเชื้อมากินนะ คาบสองคาบได้เก้าเม็ดนะ แล้วก็ยาแก้หวัดแก้ไอ คาบที่สามหนึ่งต่อไป อีกสี่วันกินคาบแล้ว
เราไม่ได้ตรวจเองเพิ่มใช่ไหมครับแบบว่า
ไม่ คิดว่าเตือนเอทีเอ็มตรวจเองเพิ่มหรือมามีไหม
อ๋อมันก็ขีดเดียวอย่างนี้
ก็ขีดเดียวก็ยังงงว่าหมอมันมีสองสองขีดนี่
ไม่ใส่แล้วความชื้นมันระบายได้ได้ได้เนาะอันนี้มันระบายความชื้นมันไม่
มาเพื่อนๆก็มันจะเลิกเรียนแล้วแหละ <laughs> เข้าโกไปแล้ว เฮ้ยเอา เว้ย
กูงงเลยอ่ะ กูงงเลย ถือถือถือไว้ ให้ขอดูดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าครับผอมาแล้วครับผอมาแล้ว ดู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 บอล
เออมันไม่มีอะหรอก ไม่มีเวลา มันหาลูกยางไอหาตัวนี้ไม่ได้ ขนาดเดียวกันไม่ได้
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ นะครับรถผอครับ รถผอครับ ดูบอลอะไร ครูครับไอ้แน็กมันเด้าถ่ายไอ้ไอ้แน็กมันเด้าหน้ากล้องครับ ดูตามบอล เอาแล้วครับเอาแล้ว ใครยอมใครครับไม่มีใครยอมใครครับเอ้ย เอาดิครับ โอ้ เอาแล้ว อีกนิดเดียวได้อีกนิดเดียวได้อีกนิดเดียวมาดิ เอาแล้วครับเอาแล้วครับไปใครจะเข้าครับทุกคนใครจะเข้า เข้า ไม่เข้าครับทุกคนไม่เข้าครับ กล้องครูพังนะเว้ย กล้องครูพังเรียบร้อย <laughs> ด้วย
มาก็ หลังจากผ่อนคลายเสร็จนะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว
ครับถ่ายทางผมปะครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่าสวัสดีครับดิ
ไอ้นนท์ครับ
อ่าสวัสดีครับ
ไอ้นนท์ผมก็ไปดูคลิป
จัดไปอ่าตอนนี้เด็กก็ กลับบ้านหมดแล้วแหละครับเอาฮะเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะออกจากโรงเรียนแล้วล่ะ เนาะเพราะว่าก็ไม่มีคนอยู่ในโรงเรียนแล้วล่ะครับผม แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบห้าโมงแล้วนะ ว่าจะหาเตะบอลก็เด็ก ก็ยังไม่มาเนาะ อ๋อน้ำมันก็จะหมดอีกนะเพื่อน
น้ำมันแพงจริงนะครับเพื่อนๆช่วงเนี้ย แบบโอ้ ขับรถเล็กนี่แบบอุตส่าห์หันมาขับมอไซค์แล้วเนาะ อะไรเงี้ยไม่เอารถยนต์มาโรงเรียนน้ำมันแพงก็ไปอีก โอ้เหลือเชื่อ เอาละเพื่อนๆ ไปครับไปกลับบ้านกัน เดี๋ยววอร์มหน้ายางซะหน่อย เออแต่ใครที่ไม่รู้ว่า นี่เป็นการวอร์มหน้ายางเขาจะว่าเรากวนตีนจริงๆนะ <laughs> เออเว้ยถ้าผมเห็นแรกๆผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ก็ burn เบาๆแล้วกันครับก่อนที่จะออก ไปวิ่งไกลๆเนาะ อ่า เออ แล้วโยกเยอะไม่ได้ด้วยนะครับกันสะบัดมันดึง อ่ะ ไปครับผม ไปเว้ย มาแวะเติมน้ำมันก่อนครับผม เด็กปั๊มนี้นี่แบบแม่งจำผมได้แล้วอะ เอาเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งครับผม
เอานะครับ
ครับ ลิตรเท่าไหร่แล้วพี่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ลิตรละสามสิบหก
<laughs>
ขึ้นเรื่อยเลยครับ
โอ้แพงสัตว์ <laughs> ไปเรื่อยๆเนาะ น่าจะสี่สิบแหละผมว่า
น่าจะเป็นไปได้ครับพวกรถเก่าๆเครื่องแล้วก็รถเครื่องเครื่องใหญ่ๆนี่ จะลำบากนะ
ใช่ครับ ถ้าเปิดคันเร่งอ่ะเรียบร้อย
สูบเหมือนสูบแล้วเลยนะ
โอ้โหได้ขีดเดียวครับผม ก็เติมไว้นั่นแหละเนาะเอาไว้ ขับมันๆว่ะเพื่อน วันนี้ก็แบบเปิดโรงเรียนวันแรกไงคือแบบมันต้องเอาอ่ะมันต้องจัดเว้ย เสี้ยนเสี้ยน อยากเจอน้ำมันลิตรสี่สิบอะครับผม แม่ขึ้นขนาดนี้ ระวังพระจะลงโทษมึงนะเฮ้ย ชิบหายไม่ได้เกรงใจอะไรเลย ธรรมดาฮะช่วงเก็บเกี่ยวว่างี้แหละเนาะหมายถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตอะ <laughs> หิวข้าวบ่เพื่อน เดี๋ยวไปดูในกุดม่วงดีกว่า ว่า มันมีอาหารกินหรือเปล่า อ่ะปกติเขามีร้านกับข้าวร้านหนึ่งนะชื่อร้านยายเป้านะโคตรอร่อยเลย อ่ะไปดูฮะว่า ร้านป้าเป้ามีข้าวต้มไหมเนาะ ขออนุญาต ติดเครื่องไว้นะครับผมป้าเป้ามีข้าวต้มไหมครับ เอาถุงหนึ่งครับผม เท่าไหร่ครับ ครับไปโรงเรียนมาครับผม เอ่อผมเป็นครูครับ <laughs> อยู่พันชนะครับ สิบบาทใช่ไหมครับ ถามว่าเรียนอยู่ปอไหนนี่ผมดีใจเลยคิดว่าหน้าอ่อน <laughs> ฮะได้ ข้าวต้มถุงหนึ่งแหม เมื่อกี้เจ้าของร้านบอกว่าเรียนอยู่ปอไหนแล้วบอกโอ้โหผมนี่แม่งหน้าเด็กเลยอะ <laughs> หน้าใสขึ้นมาทันทีเลยหรือว่าผมนี่แบบมันหน้าใสเหมือนเด็กวะเพื่อนๆแหมกระทักเมื่อกี้ภูมิใจเลยอะ เรียนอยู่ปอไหนแล้วโอ้ยตายตาย <laughs> เอ้ย มีกำลังใจไปโรงเรียนทุกวันเลยวะ โอเคครับก็ถือโอกาสปิดคลิปเลยเนาะ อ่ะเพื่อนๆก็คลิปวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นคลิป แบบไปโรงเรียนวันหนึ่งเนาะให้มันเป็นแบบบรรยากาศของความคิดถึงแล้วกันเนาะ เผื่อใครไปทำงานไกลๆไม่ได้แบบมาทำงานอยู่ในโรงเรียนแบบผมนะครับผมก็อาจจะคิดถึงเพื่อนๆคิดถึงคุณครูนะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่เราแบบเคยไปเรียนด้วยกันกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยเฮ้ยฝนตกว่ะ นะครับผมก็ให้คลิปผมมันเป็นตัวแทนเนาะ นั่นแหละครับถ้าคุณคิดถึงเพื่อนคิดถึงโรงเรียนก็คิดถึง ช่องผมแล้วกันเย็ดแค่ เป็นสโลแกนใหม่ว่ะอ้าวกูใช้สโลแกนนี้แหละมาฮะก็ขอรีบกลับบ้านก่อนฝนตกแล้วนะครับผม ไปแล้วเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ